เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่มาขายปลาหมึก
ก็ดีฮะ ดีครับ ตอนนี้ก็ถือว่าจริง ๆ แล้วตอนแรกเราอ่าเหมือนจะทำเล่นๆ เราไม่ได้ทำจริงจัง แต่พอมาทำแล้วมันเล่นไม่ได้ มันก็เลยต้องจริงจัง เพราะว่าตอนนี้ยอดขายวันหนึ่งประมาณ พันห้าร้อย ตัว
อืม
อ่าฮะ
จริงๆเหมือนเราไม่ได้สูตรอะไรมาจากไหนทำไมมาเปิดร้านขายปลาหมึก
จริง ๆแล้วจะบอกว่าสูตรน้ำจิ้มเนี่ยครับอ่ามีมานานแล้วพี่ชายเนี่ยมาขอมาขอชื่อเราไปทำแบรนด์ก็คือทำแบรนด์ขายปลาหมึก แต่ว่าตอนแรกอ่ะเราก็ยังลังเลอยู่ว่าเราจะให้ชื่อดีไหมแต่ว่าพอมาช่วงหลังเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราจะขอลองชิมน้ำจิ้มเขาพอชิมน้ำจิ้มเสร็จแล้ว
อืม
เรารู้สึกว่าเออน้ำจิ้มมันโอเค ก็ให้เขาไปทำแต่ตอนนั้นอ่ะเรายังไม่ได้คิดที่ว่าเราจะทำแต่พอเขาไปเปิดได้สักระยะหนึ่งแล้ว ช่วงหลังเวลาเรามาไลฟ์สดอะไรเงี้ยก็จะมี เอฟ ซี ถามเข้ามา แล้วก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะว่า เอ้ย พี่ร้านปลาหมึกพี่น้ำจิ้มสูตรเด็ดมากเลยนะปลาหมึกสดมาก พี่เปิดแฟรนไชส์หรือเปล่า พี่ทำกี่ที่ พี่ทำอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะมาลงมือทำเอง แล้วก็พอมาทำแล้ว มันรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จแล้วครับตอนนี้
เขาบอกว่ารายได้วันละแสนเลยเหรอครับพี่เก่ง
ตอนนี้ก็คือ
อ่า ประมาณนั้นฮะ
อืมมันตกวันละกี่ไม้กี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ควัน
วันละพันห้าร้อยไม้ครับ ไม่ได้คิดเป็นกิโล แต่ว่าคิดเป็นไม้ครับพันห้าร้อยไม้ อย่างวันเนี้ยที่มางานเจนนี่ด้วยรวมแล้วก็สองพันไม้ครับวันนี้
อืม
อย่างตอนนี้เปิดไปได้กี่เดือนกี่วันแล้วครับ
เปิดยังไม่ถึงเดือนครับ
อืม
เปิดยังไม่ถึงเดือนตอนนี้เปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบวันได้แล้วมั้งฮะ
ถ้าอยากเป็นสองสาขา
จริงๆความแตกต่างของปลาหมึกของเราแตกต่างจากร้านอื่นทั่วไปยังไงครับ
จริง ๆ แล้วปลาหมึกของเราเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากร้านอื่น คือเป็นปลาหมึกที่สด แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดและก็หัวใจของการค้าขายมันอยู่ตรงที่ว่าน้ำจิ้มฮะ น้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มของเราคิดว่าเราสู้เจ้าอื่นเขาได้
อย่างนี้เราก็ลุยตลาดเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่าอย่างปลาหมึกเนี่ยเราก็จะแบ่งหน้าที่ไป อย่างปลาหมึกเนี่ยพี่เขาก็จะไปรับ แล้วก็น้ำจิ้มอีกอย่างหนึ่ง และในส่วนอ่าในการดูแลควบคุมในร้านอะไรเงี้ย เราเป็นคนดูแล เราจะต้องวิ่งเอง เรามาหั่นเอง เราปิ้งเอง เรามาขายเองครับ
อืมจริง
รายได้ตอนนี้ก็ร่วมล้านแล้วใช่ไหมพี่เก่ง
มีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์ยังคะ
เกือบๆครับน่าจะแตะแล้ว
ๆอืม
มีครับ มีเยอะฮะ แต่ว่าอ่าตรงเนี้ย ตอนเนี้ยเราอ่ะ เรายังยัง เรายังคิดว่าเรายังทำไหวอยู่ แล้วก็เราเปิดประมาณสามสาขา เราคิดว่าเราอยากจะทำเองแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าการที่เราจะทำแฟรนไชส์เนี่ย บางที่ที่เอาแฟรนไชส์ของเราไปแล้วเนี่ยปลาหมึกที่เขาเอาไปขายเนี่ย
กลัวคุณภาพ
บางทีเขาอาจจะค้างคืนสองคืนสามคืน แล้วเอามาขายใหม่ ปลาหมึกอาจจะมีกลิ่น แล้วก็ของอาจจะไม่ได้สด เพราะว่าคนเนี่ยที่เอาไปทำแฟรนไชส์จริง ถ้าไปทำดีก็คือดี แต่ถ้าสมมติว่ามันไปแล้วของที่ไม่ได้สด แล้วก็ค้างคืน น้ำจิ้มค้างคืนอะไรเงี้ย มันจะทำให้ชื่อเราเสียด้วยครับ ก็เลยคิดว่ายังไม่เปิดแฟรนไชส์ครับ
อืมจริงๆว่าชื่อเรามีส่วนในการขายปลาหมึกไหมครับว่าคนมาอยากชิมมาอยากติดตามมาอยากซื้อ
มีครับ มีส่วนตรงนี้มีส่วนแน่นอน เพราะว่าอ่าในโซเชียลแล้วก็ใน TikTok ใน Facebook อะไรเงี้ย ถ้าสมมติพูดถึงเก่งลายพรางก็มีแต่คนรู้จัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาชีพค้าขายหรือว่าอาชีพที่เราเคยผ่านมาเราไม่เคยทำอาชีพนี้ พอเรามาทำปุ๊บคนก็ให้ความสนใจแล้วก็เอ้าลองไปชิมดูสักครั้งว่าปลาหมึกที่มันกำลังเป็นกระแสอ่ากระแสในโลกโซเชียลเนี่ยน้ำจิ้มเขาอร่อยจริงไหมปลาหมึกเขาสดจริงไหมมัน อ่าน่าทานจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะฮะ
ด้วยความที่เพิ่งมาทำพี่เก่งความยากมันอยู่ตรงไหนฮะ
ความยากเลยฮะความยากก็คือ <laughs> ตรงที่เราจะต้องนอน ตื่นเช้าไหนลูกก็ต้องดูไหนร้านก็ต้องไปเตรียมถ้าทีเนี้ยตอนนี้มันมีสองสาขาที่เราทำอยู่เองทีเนี้ยเราก็ต้องวิ่งจากจัมโบ้เราจะต้องวิ่งมาเลียบด่วนวันไหนที่อ่ามีคอนเสิร์ตมีมินิคอนเสิร์ตมีแชมป์ถนัดสุยมาเล่นมีเพื่อนๆพี่น้องมาช่วยกันเราก็ต้องวิ่งไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยฮะ
งานเจนนี่
พี่เก่งขอขออนุญาตถาม
ครับ
ได้หมดตัวสดชื่น
เรื่องดราม่าเขาบอกว่าปลาหมึกของพี่เก่งขายตัวหนึ่งแพงเกินไปอะไร
ไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปเพราะเมื่อเช้าเป็นเมื่อเช้า
คือจริงๆแล้วเนี่ยปลาหมึกของผมอ่ะมันแพงไม่แพงเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาที่ซื้อแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผู้บริโภคว่าเขา เลือกที่จะทานแบบไหนจริงๆแล้วผมจะขายตัวละสี่ร้อยหรือว่าตัวละห้าร้อยก็ได้แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เขาจะซื้อว่าเขาเนี่ยอยากจะซื้อของของเราไหมแล้วก็ซื้อไปแล้วเวลาเขาทานแล้วเขาเขาโอเคกับรสชาติแล้วก็โอเคกับขนาดที่ได้ไปไหมจริงๆแล้วอ่ะในโซเชียลนะฮะเรื่องดราม่าเนี่ยเยอะมากเขาจะบอกว่า คนพูดไม่ซื้อ คนซื้อไม่พูด
อืม เพราะอย่างล่าสุดเจนนี่ไปเหมาก็เป็นดราม่าเหมือน
ใช่ครับดราม่าเขาบอกว่าทำไมไม่ไม
ไป่อุดหนุนคนอื่นที่ลำบากกว่านี้
อ่า ใช่ <laughs> ใช่ครับก็เป็นกระแสทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกระแสอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะมองมัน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 ในด้านไหนแค่นั้นเองฮะ
อืม
จริงๆก็ตั้งรับกับมันเพราะว่าบางทีมันก็เกิดขึ้นกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วอะผมจะบอกว่าผมอะไม่ค่อยได้ไปสนใจอ่าคอมเมนต์ที่เข้ามาเท่าไรเกี่ยวกับเรื่อง drama ว่าปลาหมึกตัวเล็กจังเลยทำไมอ่าไม่เพิ่มเตาย่างอีกทำไมทำให้คนต้องรออ่ายืนรอนานเยอะๆจริงๆแล้วเราก็มีเหตุผลของเราที่เราต้องทำแบบเนี้ยแล้วก็ทุกวันเนี้ยที่ผมขายอยู่เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำลงไปแล้วก็น้ำจิ้มที่ทำลงไปแล้วก็ปลาหมึกที่รับมาผมคิดว่ามันคือสิ่งที่ผมทำดีที่สุดแล้วครับ
ก็เหมือนยืนยันว่าตัวขนาดกับตัวราคาเนี้ยก็คือ balance กัน
แล้ว มัน
มัน balance กันแล้วครับคือบางเจ้าอะผมจะบอกให้เลยว่าร้อยแปดสิบก็ยังเล็กกว่าที่ร้านผมเลยครับ
ของ อืมของเราราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบราคาเดียวครับ
อืม
จริงๆตรงนี้พี่เก่งจริงจังมากแค่ไหนกับอาชีพปิ้งปลาหมึกเนี่ย
จริงจังครับเพราะว่าอนาคตอยากจะเปิดสักอ่าสิบสาขาแล้วก็ไม่ได้เปิดแฟรนไชส์นะครับกะว่าจะวิ่งเนี่ยครับสิบสาขาแล้วเราก็ขายของเราเอง
อืม พอเรามาทำตรงนี้คนมองภาพลักษณ์เราเปลี่ยนไปเลย
ดี ดีครับดีแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยคนก็จะมองเราว่าเราหาเงินมาจากไหนเราได้เงินมาจากไหนแต่ทุกวันนี้ก็ยังมี
อืม
drama ว่าเราฟอกเงินบ้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้ามุมมองคิดในมองกับอ่าคิดในมุมมองกลับกันว่าถ้าสมมุติว่าเราจะฟอกเงินทำไมเราไม่เปิดร้านเพชรทำไมเราไม่เปิดร้านอะไรที่มันมีรายได้เยอะกว่านี้เพราะว่าตอนแรกเรากะทำเล่นๆปลาหมึกเนี่ยผมจะบอกให้ลงทุนแค่ สองสาม หมื่นเนี่ยก็ทำได้แล้วเราไม่ต้องใช้เงินแสนสองแสนหรือว่าใช้เงินเป็นล้านเอาเงินตรงเนี้ยมาฟอกมันเป็นเงินที่น้อยมากครับ
อืม
หลายคนยังมองว่าเราแบบว่าอ่ะพอพูดถึงปลาหมึกคนก็จะเป็นเว็บการพนันเว็บการพนันตรงนี้เราโฟกัสกับคอมเมนต์อย่างนี้ยังไงบ้างหรืออยากจะบอกเขายังไงว่าให้หยุดคอมเมนต์
มองผ่านครับผมถึงได้บอกว่าคนเราเนี่ยเหรียญเนี่ยมีสองด้านเวลามองผมเนี่ยไม่ต้องไปมองด้านที่ไม่ดีมองด้านที่มันดีเพราะว่า เกิดมาเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าผมเนี่ยก็มีด้านไม่ดีอยู่แล้วผมก็มีด้านที่ดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามองผมเนี่ยให้มองด้านที่ดีพอด้านไม่ดีไม่ต้องไปมองครับแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าสบายตามากขึ้น
อืมแล้วพออย่างคนบอกอ่ะอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าฟอกเงินเปิดขายปลาหมึกฟอกเงินใครก็จะมาขายปลาหมึกเอาเงินมาฟอก พี่เกดรู้สึกยังไงกับคำนี้บอกว่าเปิดร้านปลาหมึกบางหน้าแต่จริงๆคือฟอกเงิน
อ่า อ่า จริงๆคือรวยอยู่แล้วอย่างเงี้ยขายขายขำ
คำถามมันได้บอกว่า คำถามมันดูไม่เข้า เงินมันไม่ดีไม่
ใช่อะคือจริงๆแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่า ในวันแรกอะที่เราที่เราที่เราขายแล้วอะยอดขายมันจะเยอะขนาดนี้บางทีแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นฟอกได้นะบอกว่าคุณจะมาฟอกทำไมกับไอ้ไอ้ร้านปลาหมึกร้านเล็กๆถูกไหมตอนแรกเราก็ไม่ได้จะเปิดสาขาสองสาขาสามสาขาสี่อะไรเงี้ยเราไม่ได้วางวางแผนเอาไว้เราลองขายดูว่าเฮ้ยปกติแล้วพ่อแม่เราเนี่ยเราทำอาชีพค้าขายมาสามสิบห้า
เออเออ
สามสิบหกปีแล้วขายข้าวแกงมาทุกวันนี้ก็ยังขายข้าวแกงอยู่เราก็เลยเออลองมาขายลองมาค้าขายมั่งก็มีพื้นฐานอยู่การหั่นการปิ้งการย่างอะไรเงี้ยก็เลยลองมาทำดูแต่พอทำแล้วมันประสบความสำเร็จเราก็เลยคิดว่าเราจะขยายสาขาไปเรื่อยๆจนให้ได้ครบสิบสาขาครับ
ๆอืม
อืม
จริงรู้สึกกังวลหรือว่าบั่นทอนอะไรไหมพี่เก่งพอ
ไม่เลย
คอมเมนต์อะไรแบบ
ไม่เลยรู้สึกดีมากที่มีกระแสมีดราม่าเข้ามาทำให้คนอยากรู้ว่าเฮ้ยปลาหมึกร้านเนี้ยมันเล็กจริงอย่างที่คนเขาพูดกันหรือเปล่าหรือว่าเขาเขาเขาเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือกระแสดราม่ามันมีมานานแล้วผมอยู่วงการโซเชียลมาประมาณสิบกว่าปีแล้วก็ก็เข้าใจกระแสดราม่าแล้วก็โดนดราม่ามาตลอดว่าเป็นยังมองภาพลักษณ์เราว่าเราเป็นคนที่อยู่ข้างในเรือนจำแล้วออกมาแล้วก็ยังไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
มีโมโหอยากตอบกลับบ้างไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีมีแต่บางทีไลฟ์สดอยู่ก็มีแบบ มีแบบแค่แบบถ้ามีอารมณ์แบบอ่าถ้าเราไม่ได้เหนื่อยนะถ้ามีอารมณ์สนุกสนุกก็ ด่ากลับไปบ้างอะไรไปบ้างแต่ว่าไม่ได้จริงจังอะไรเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์ส่วนมากพวกนี้เขาจะเรียกเป็นอ่าเป็นช่องอวตารจะไม่มีตัวตนเป็นรูปหมาเป็นรูปแมวเป็นรูปตัวการ์ตูนเป็นอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วคนพวกนี้ก็ไม่ได้อ่าแสดงตัวตนที่แท้จริงแล้วเข้ามาเข้ามาปั่นกระแสเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยปล่อยผ่านไม่ได้ไปคิดอะไรฮะ
ก็ภาพอย่างนี้
คอมเมนต์พวกนี้มันยิ่งทำให้เราขายดีขึ้นไปด้วยไหม
ก็พูดจริง ก็พูดอย่างนี้อย่างนี้
ไม่รู้ว่าทำให้เราขายดีขึ้น คือจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกอะผมไม่ได้ไม่ได้ไปโฟกัสตรงที่อ่าคอมเมนต์ที่ไม่ดีเข้ามา แต่ตรงไหนที่เม้นต์เข้ามาว่าเออเป็นกำลังใจให้นะเออพี่มาถูกทางแล้ว วันนี้ไปซื้อปลาหมึกพี่มาเออน้ำจิ้มสูตรเด็ดมากเลย วันนี้ปลาหมึกพี่สดมากเด้งมากดีมาก ตรงนี้ครับทำให้ผมที่มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป แล้วก็อยากขยายสาขาเป็นสิบสาขาครับ
เอาทุนเอาทุนที่ได้ไปต่อทุนอีกอ่า
ใช่ครับ ทุกวันนี้ก็ถามว่าเหลือกำไรไหมก็ไม่เหลือนะเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยในการขาย เราใช้อุปกรณ์ที่มันดีใช้สแตนเลสเพราะว่าเราคิดว่าการที่เราซื้ออุปกรณ์แพงการที่เราซื้อของแพงเนี่ยมันใช้ได้นานระยะเวลาเนี่ยยี่สิบสามสิบปีมันก็ยังไม่พังบางคนบอกว่าทำไมไม่ซื้อโต๊ะธรรมดามาใช้ทำไมไม่ซื้อโต๊ะที่มันถูกๆมาใช้เพราะว่าการที่เราซื้อโต๊ะถูกมาใช้ เราก็อาจจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์บางทีมันอาจจะชำรุดเราจะต้องเปลี่ยนทุกอาทิตย์แต่ว่าพอถึงตอนนี้แล้วเราพอเรามาลงมือทำเองเราก็เลยรู้ว่าเราจะต้องทำไงแล้วก็ในส่วนที่คอมเมนต์เข้ามาในอ่าเป็นคอมเมนต์ที่ดราม่าหรือว่าคอมเมนต์ที่ไม่ดีตรงนี้เราก็ปล่อยผ่านไปก็อย่างที่บอกในตอนต้นนะฮะ
อย่างแผน
แสดงว่าเปิดมาสองเปิดมายี่สิบวันก็คือได้กำไรคืนหมดแล้วกับค่าที่ลงทุนไป
ใช่ครับคืนทุนแล้วครับคืนทุนแล้วฮะ
คืนทุน คุณพี่
คืนทุนแล้ว
อย่างแผนขยายสาขาใหม่นี่คือได้วันไหนได้เลิกไหมพี่ดูฤกษ์ดูยามดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดูไม่ดูถ้าสมมุติว่าหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองลงตัวแล้วมันพร้อมแล้วแล้วก็มันรู้สึกแล้วว่าเอ้ยขายมาเดือนสองเดือนคนก็ยังเยอะเหมือนเดิมคนก็ยังมาทานเหมือนเดิมแล้วคนก็ยังเพิ่มขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็รู้แล้วว่าสาขาที่สามคุณจะไปต่อถ้าสาขาที่สามมันโอเคก็สาขาที่สี่ก็ไปต่อเราไม่ได้เปิดทีเดียวขึ้นมาทีสิบสาขาเราค่อยๆไปฮะเอาเงินจากสาขาหนึ่งสาขาสองมาบวกสาขาสามแล้วก็จากสาขาสามไปสาขาสี่เราไม่ได้ลงทุนทีเดียวครับ
สุดท้ายแล้วพี่เก่งฝากว่าถ้าจะไปกินปลาหมึก
อ่าที่ไหนยังไง
พี่เก่งต้องติดต่ออะไรยังไง ช่องทาง
ก็ ช่องทางฮะ
อ่า
ถ้าสมมุติว่าจะไปทานปลาหมึกก็ไปได้เลยฮะที่เลียบด่วนรามอินทราช่วงเวลาห้าโมงเย็นถึงประมาณเที่ยงคืนแต่ส่วนมากจะหมดก่อนครับแล้วก็ส่วน แล้วก็ส่วนมากตลาดจัมโบ้นะอ่าในส่วนของตลาดจัมโบ้นะครับเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงประมาณสี่ทุ่มโดยประมาณครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
พี่เก่งอินเสิร์ตก่อนครับ